ไอ้งัวควายมันก็อึดเนาะมันหายากแหน่บัดนี้พอได้มาเลี้ยงมันความผูกพัน
ครับผม ครับ
ความผูกพันมันมีมันมันได้อยู่กับมันคลุกคลีกับมันแล้วมันรักแหม
ครับผม
อยากให้เอออยากให้พี่น้องกลับมาเลี้ยง
ครับผม
มันเป็นความผูกพัน
ครับผม
แต่อยู่กับเขาคลุกคลีแล้วมันบ่อยากอยู่แต่เทิงบ้านลงมาอยู่แต่คอกควายตลอด
เรื่องปล่อยเรื่องขายนี่ทีหลังเนาะแม่เนาะที่หลังนะ
แม่นแม่น
ครับพี่น้องเฮากลับมาพ้อกันครับโอ้เป็นที่น่ายินดีเป็นที่น่าภูมิใจอีหลีครับตั้งแต่เฮ็ดคลิปควายมานี่บ้านผมเพิ่นเอาควายมาเลี้ยงหลายหลายครับพี่น้องถือว่าจักหน่อยนี่ควายคือสิเต็มบ้านนะครับผมอีหยังแบบเก่าๆมันคือสิกลับมาเป็นบรรยากาศดีๆนะครับผมทงไฮ่ทงนาคนกรุงเทพกรุงไทยคนในเมืองในนาก็หันออกมาอยู่นำทงนำทาหลายครับซุมื้อนี้ออกมาสู่บรรยากาศเก่าๆเดิมๆแล้วก็ธรรมชาตินะครับผมเอามื้อนี้มาเยี่ยมคอกควายนี่เป็นคอกควายคอกใหม่ล่าสุดของบ้านผมเลยเด้พี่น้องเฮาพุ่นล่ะบ้านเพิ่นอยู่ทางหลังพุ่นน่ะนะครับผมแต่ว่าเพิ่นออกมาเพิ่นมีควายอยู่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดโตนะครับผมมีแต่ควายใหญ่ควายงามเลยพี่น้องเฮาพุ่นล่ะแต่ละแม่แหมเดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวอย่างจักสองตัวนะครับพี่น้องแต่ว่าจริงๆอยู่นี่มีพระเอกอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวผมนำมาเบิ่งพัฒนาการมันสวัสดีครับผมผู้ใดเนาะเป็นเจ้าของคอกครับนี่
บ่ได้ใส่ฮอดแมสหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจ้าของคอกเนาะครับผมอยู่กับผู้ใดครับ
ค่ะแม่คำหล้า
แม่คำหล้านะครับพี่น้องเฮานี่แม่คำหล้าที่ผมเคยบอกพี่น้องไว้ว่าบักเพชรคอกตายอยู่กลางทงมันมาอยู่นำแม่คำหล้าเด้อพี่น้องแต่ว่าตอนนั้นท้ายท้ายบักเพชรล่าสุดมันเป็นสีดอกเหล้าเนาะแม่เนาะ
แม่น
เดี๋ยวนี้มันบ่เป็นสีดอกเหล้าเด้อพี่น้อง
บัดนี้เพิ่นเริ่มสิเต็มนมแล้ว
มันเป็นนุ่มเต็มเคียงแล้วมันสีดำปึ๊ดเลยเด้บัดนี้เอาเอาขออนุญาตแม่คำหล้าเอาพี่เพชรออกมาโชว์ได้บ่ครับ
ขนเพิ่นโลนเพิ่นเปลี่ยนขนใหม่
เดี๋ยวพี่น้องเฮาเนี่ยพี่เพชรนะครับผมพี่เพชรลูกป๋าอ้วนบ้านหนองกอยนะครับท้ายคลิปนั่นไปล่าสุดมันไปอยู่ทงหน้าเนาะ
นี่ล่ะเพชรเพชรอุดร
ยังเป็นสีดอกเหล้าอยู่เด้พี่น้องตอนนั้น
แม่น
<laughs> ตอนนี้สีดำปึ๊ดเลยครับเดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่งไอ้เพชรเราสิรูปรอซ้ำใดเบิ่ง
เพิ่นสิเริ่มสิเต็มนมแข้ง
ครับผมเราเป็นควายหูน้ำเด้พี่น้อง
ใจเย็นใจเย็น
ลูกของป้าอ้วนบ้านหนองกอยของชัยวัดฟาร์มนะครับผมเป็นสายเพชรอุดรนะครับพี่น้องไปสืบมาแล้วเรียบร้อย
อืมเพิ่นเป็นหลานเพชรอุดร
เป็นหลานเพชรอุดรนะครับอ้วนหนองกอยนี่เป็นลูกเพชรอุดรนะครับ
ออกมาออกมา
พุ่นล่ะไอ้เพชรเบิ้งดูพุ่นล่ะ
ออกมาโชว์ขาโชว์ขา
เป็นบ้าวเต็มเคียงเลยมาลูกมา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 
มามามาออกมา
โอ้ยพี่น้องเฮาหัวหมอท้องพุ่นเด้อ
ออกมา มาลงมาออกมา
สีดำปึ๊ดเลยมาครับนี่มามาลูกมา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 
มามามาเออโชว์ขามา ออกมา
มามามาลูกมาเดี๋ยวให้เบิ้งควายงามเด้อพี่น้อง
มามาโชว์ความรอจะข้าวนั่นเนี่ยมา
เดี๋ยวมื้อนี้ให้เบิ้งขออนุญาตเบิ้งควายงามสองตัวเนาะแม่เนาะ
จ้า
เบิ้งพี่เพชรกับ
มาเพชรเพชรออกมาออกมา
กับหยังก็แม่แสนคุณบ่
เออเพชรกับแสนคูณออกมา
เออ แม่เบิ้งพี่เพชรเบิ้งไอ้เพชรกับแม่แสนคุณเด้อพี่น้องนี่ไอ้เพชรนี่
อย่าปล่อยเสียคนเล็กออก
ตอนนี้สีดำปึ๊ดเลยนะครับผมเพิ่นได้ผู้สาวยักโตไหมครับ
เอากำลังมีอยู่เดี๋ยวเนี้กำลังนำปีโตเจ้าของนี่ละ
โอ้ อันแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้เพิ่นผสมได้แล้วเนาะ
ผสมได้แล้ว
เปิดผสมตัวเด้อพี่น้อง พุ่นล่ะสูงโคกโยกได้วัดเบิ้งยักเทียบ่ครับ
ร้อยสี่ไอ้สี่สิบห้าสี่สิบหก
ร้อยสี่สิบห้าแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องเฮา
เออประมาณนี้
อันนี้เป็นพอ โอ้ยมารวบรอแห้งแท้
หยุดหยุด
พุ่นล่ะพี่น้องเฮา
มือเพิ่นไปดมผู้สาวมึงดูเขาซีดเอา
พุ่นล่ะ <laughs> เตือกผู้สาวสิพุ่นเบิ่งตาแต้มแก้มเจ้าแล้วพุ่นเบิ่งขวัญซองทางเราในแม่ละพุ่นน่ะสองเม็ดเด้อพี่น้องพุ่นตาแต้มโค่นเขาควายใหญ่
เออ อืม
วงเขา ขั้นสั่งนะครับผมพุ่นล่ะ
หยุดหยุด หยุดหยุด
อันนี้อัตลักษณ์ควายไทยเรามาเต็มเลยเด้อพี่น้อง
หยุด เออหยุด
ตอนที่ผมไปเบิ่งอยู่คอกเก่าเพิ่นคอกเข้าเพิ่นนั่น
อืม
กำไรเพิ่นยังพันได้ออกปานใดเด้ครับ
เพิ่นได้ออกคากันบ่
แม่นครับกำไรหน้ายังพันได้ออก
เออ เออ
ตอนนี้กำไรเทิงกำไรหลังกำไรหน้าออกมาเต็มเป็นกำไรเก่าครับพี่น้อง
เริ่ม เริ่มเพิ่นเต็มเพิ่นสิเต็มนุ่ม
กำไรเก่าเต็มนุ่มแล้วก็สีนี่ออกดำขนล้วนเป็นสีดำแล้วนะครับผม สำหรับควายสองปี
ฟันน้ำนมเพิ่นเขาก็ล่นไปเล่มนึง
ครับผม พุ่นขวัญซ้อไอ้ขวัญใน หาบเงินหาบทองเรา
ก่อน
ตอนนี้เฮาผสมตัวอยู่เท่าไหร่ครับแม่ครับ
ตอนนี้ผสมตัวอยู่พันห้า
พันหาเนาะ
จ้ะ
มีมาหลายไปครับ
บ่บ่ทันได้บ่ทันได้มาเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้เต็มบ่ทันได้เต็มนุ่มคักปานใดเดี๋ยวนี้เขาก็
เพิ่นบ่ทันได้เต็มนมคัก
เออเขาก็อันสอง
ครับ
สองปีหกเดือน
สองปีหกเดือนมันเต็มนมมันสิประมาณสามเนาะ
สามแม่นสาม
สามปีอันนี้คือ เป็นพอพันธุ์แบบมัน
อืม
นี่พี่น้องเฮาผสมตัวนี่ผมบอกเลยชัวร์
อืม หูแห้งเพิ่นเพิ่น
<laughs> พุ่นล่ะ เพิ่งขวัญหาบเงินหาบทองเรานี่แม่ขวัญตกสว่าพุ่นล่ะที่สำคัญ
อืม
ควายไอ้เพชรนี่ฮู้นะครับพี่น้อง โอ้ยเห็นควายเถือกเลยอยากได้ควายเถือกว่าพี่น้องพุ่นล่ะเบิ่งได้ไหมล่ะหัวหมอทองงามพุ่นขวัญซ่องทางเรา
อืม
สุดยอดเลยอันนี้เป็นบ้าวแล้วนะครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็ผสมได้แล้วเนาะครับ
ผสมได้แล้ว
ผสมได้แล้วนะพี่น้องเฮาสนใจก็นี่ละไอ้เพชร
เดี๋ยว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 
ผสมโตนะครับผมพันหา อ้อลืมถามแม่คำหลาว่าเลี้ยงควายมาดนปานใดแล้วครับเนี่ย
เขาก็คอกนี่เขาก็สามเดือนกว่า
คอกนี่สามเดือนกว่าเห็นบ่พี่น้องถือเป็นคอกใหม่ล่าสุดของบ้านผมเลยได้ฝุ่นล่ะโอ้ยยาวอาดลาดเลยไอ้เพชรสุดยอดมากๆครับรับผสมตัวแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอาโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
มามาเบิ่งตัวจริงครับพี่น้องเฮา
เออ
แม่แสนคูณเด้อพี่น้องป๊าดผมเห็นอยู่ในคอกผมก็ว่านี่ออกมาจากคอกแล้ว
เออแสนเบิ่ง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 
แห้ง ตัวใหญ่แห้งนะครับผมพุ่นล่ะเบื้องหลังเราได้แม่ล่ะพี่น้อง
เออเบิ่งแสนเบิ่ง
แม่แสนคูณนี่มีหยังในท้องบ่ครับ
อันนี้เขาก็ได้ทับของไอ้ปลากล้วย
ปลากล้วย
แม่นเขาก็ทับบ่ทันได้ผ่าน
ใส่ปลากล้วยอุดรใส่ปลากล้วยหนองบัวไว้เนาะ
เออ หนองบัวบ่ทันได้ผ่านอันรอบ
พุ่นล่ะพี่น้องเฮาตาแต้มแก้มจ้ำตามแบบฉบับควายไทย
เพิ่นเขาก็คืนบ่ทันได้นี่ นี่น่ะเริ่มนี่
ครับผมใส่ทับหลอดเนาะครับ
ตา จ้าทับหลอด
โค่นเขาควายใหญ่นะพี่น้องเฮาโค่นเขาควายใหญ่วงเขาอุ้มบาทอันนี้คือเป็นแม่บอกเด้อพี่น้องเฮาพุ่นเบิ้งผมให้เบิ้งหลังเราเด้อพุ่นล่ะป๊าดโอ้เป็นควายอ่างเด้อพี่น้องควายอ่างลึกหนาตัวเรากับเพชรอุดรคือกันอันนี้แม่หยังครับเนี่ย
อืม เออ อันนี้อันคำแพง
อันนั้นทั้งให้แห้งเลยอันนั้นทั้งสูงแห้งครับพี่น้อง
อันนั้นร้อยสี่สิบสาม
พุ่นล่ะร้อยสี่สิบสามแต่ว่ามันอยากดอกเฮาโชว์สองตัวพ่อมือนี่นี่คือแม่แสนคุณเป็นแม่บอกแล้วก็มีใส่ปลากล้วยไว้แต่ว่าเฮายังรอตรวจรอบเนาะครับตัวนี้มีขวัญหาบแอกเด้อพี่น้อง
นี่หล่ะเบิ่ง
นี่แม่เรามีขวัญสายสะพายขวัญหาบแอกนะครับนี่ขวัญหาบเงินหาบทองตกสวาบเราก็บวกสายสะพายเข้าไปอีก
อืม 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 คนไหน
สายหนึ่งนะครับเอิ้นว่าสะพายเงินสะพายทองหรือ
เบิ่ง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 
ขวัญหาบแอกเด้อพี่น้อง
อืม
เป็นขวัญหายอดครับพี่น้อง
อืมนี่นี่นี่
โอ้เขาตำราเลยนะครับผม
นี่เออ
สุดยอดมีแม่ห้างเปิดสินอยู่ทั้งล่างครับ
โอ้
อันนี้คือเขาตำราแม่บอกเด้อพี่น้องเด้อนี่แม่ห้างเปิดสินหนึ่งสองแล้วก็อยู่ทั้งล่างอีก
อืม
นี่คือเหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์นะครับพี่น้องเฮาอันนี้คือตัวอย่างเด้
เอาเข้าไปแน่นั่นคำแพง
เป็นตัวอย่างเด้อพี่น้องให้มาเบิ่งควายงามมือซื้อเด้ครับ
มันอยากมาชน เออมันอยากมาชน
เดี๋ยวถามเบิ่งครับแม่เอามาเท่าไหร่
อันเนี้ย
ครับผม
เอามานั่น
ตอนเอามาเนี่ยไหมครับ
ตอนเอามานั่นคือเก้าสิบ
ครับผม
อืมได้มาเก้าสิบตอนนั้นท้อง
แต่ว่าเอามาก้อนก้อนคอกอยู่เนาะหรือว่าก้อนคอกตอนนั้นเฮายังบ่ได้เฮ็ดฟาร์มนี่เนาะ
เออ
ครับผม
บ่ทันได้มีบ่ทันได้นี่เอามาก่อน
แม่ใดเอามาก่อนครับแม่นี่เลยบ่
แม่นี่ล่ะเอามาก่อน
เอาแม่นี่เลยเนาะมาก่อนมา
แม่นี่กับแม่นี่กับคำแพงนั่นเอามาก่อน
อ๋อกับคำแพงมาอยู่กับเฮาแบบประมาณดนปานใดแล้วครับ
สามเดือนสามเดือนกว่าสามเดือนครึ่ง
ตอนนั้นเก้าหมื่นเนาะ
ตอน แม่นตอนนั้นตอนนั้นตัวเห็นอยู่อันบ้านแม่แม่
ครับผม
นั่นล่ะที่ตัวไปท่ารอบแรกอะ
อ๋อเอาตอนนั้นเราบ่ทันได้ปานนี้เด้อ
เอออยู่อันอยู่สวนกล้วยนำพญาแหม้
ครับผมโอ โอ้เออป้าต่างเก่าต่างนั่นแห้งครับพี่น้องเดี๋ยวนี้เห็นบ่แม่นนี่สามเดือนผ่านไปมันคนละเทียบเลยเด้อนี่
เออไง
<laughs> สุดยอดเลยนะครับนี่คือแม่แม่แสนคุณเด้อพี่น้องเด้อ สายเพชรอุดรละใส่ปลากล้วยหนองบัวไว้ตอนนี้เก้าหมื่นบ่ต้องมาเว้าครับ คนละโยชน์เลยนะครับเอาโอเคครับเอาแม่เราไปพักผ่อนครับ
นั่น เออเพิ่นจะเข้า
สุดยอดแม่คำแพงเนาะครับ
แม่น
นี่แม่คำแพงนี่สูงร้อยสี่สิบกว่าครับพี่น้อง
สี่สิบกว่า
นอกจากแม่คำแพงแล้วก็มีแม่หลายๆอีกแม่นี่เต็มคอกเลยนะครับคิดว่าสิเอามาอีกบ่ครับ
เอ้าเดี๋ยวนี้อยู่อยู่ทางอุดรเอาไปเอาไปให้หมู่อยู่อุดรสิบกว่าตัวแล้ว
อ๋อมาเอาเรื่อย
เออ
ไปเรื่อย
เอาไปเรื่อยเพราะว่าเอาอยู่ทางพุ่นเพิ่นมีพื้นที่
ครับผม อ๋อครับ
เพิ่นมีที่เป็นร้อยไร่
ครับผม
ก็เอาเลี้ยงปันกันแหม
ครับผม บัดนี้จังตัววิธีเลี้ยงเฮานี่เฮาได้เฮาได้เพิ่มไอ้อาหารเสริมหรือว่าอิหยังบ่ครับ
นั่นล่ะ เพิ่มเพิ่มอยู่
อย่างเช่นอิหยังครับ
ใส่อั่นรำกับอั่นหัวอาหาร
มีห้ำ หัวอาหารเนาะ
ให้ยามมื้อแลง
ครับอันนี้ก็เกลือแร่เนาะครับนี่
แม่นเกลือแร่
เกลือแร่นะครับผม
ยามมื้อแลงเพราะว่ายามเพิ่นกินหญ้าห่ากินหญ้าบ่อิ่มกินเฟียงบ่อิ่มจั่งซี้
ครับ
อันนี้ก็คือเต็มเต็มทุกทุกมื้อ
ครับผม ครับ
ยามมื้อเช้ามาก็บกตีห้าก็ให้อีกแต่หัวอาหารก็คือให้
ครับผม ครับ ก็คือหัวอาหารนี่เฮาให้ทุกมื้ออยู่แล้วเทิงหัวอาหารเทิงห้ำเนาะ
ให้ เออหัวอาหารกับรำคือมื้อละถ้วยล่ะไปว่าส่ำว่าให้ว่าไอ้ซอย
ให้ทุกมื้อ ครับผม มื้อละถ้วยต่อตัว
แม่น
ครับผมเทิง
รำรำสองหัวอาหารหนึ่งอัตราส่วนที่ให้น่ะ
เออห้ำสองหัวอาหารหนึ่ง
ผสมกัน
ผสมกันก็จะเป็นหนึ่งถ้วย
เออ แม่น
อ๋อครับผม
มันก็สิได้เป็นอยู่ อั่น กิโล กิโลครึ่งมาเลี้ยงควายแบบว่ามันเป็นสัตว์อนุรักษ์นำแหน่
ครับผม ครับ ครับผม
แล้วมันก็มี มัน มันให้ประโยชน์กับเราหลายอย่าง ถ้าว่าขี้มันก็เป็น
ครับ
ไปใส่ปุ๋ยใส่เป็นปุ๋ยเป็นนี่ใส่ไร่ ไอ้ไร่ใส่นาเรา
ครับ
นี่ล่ะอยากให้พี่น้องมันมีประโยชน์หลาย
คือมันมีประโยชน์หมดนะครับผม
เออ อยากให้พี่น้องกลับมาเลี้ยง
ครับผม
มันเป็นความผูกพัน เขาคลุกคลีแล้วมัน บ่อยากอยู่แต่เทิงบ้าน ลงมาอยู่แต่คอกควายตลอด
เรื่องปล่อยเรื่องขายนี่ทีหลังเนาะแม่เนาะทีหลังนะครับพี่น้องเอาแรกเฮาเลี้ยงเอา
แม่นแม่นอือ แม่น
เลี้ยงเอาค่าเอาคุณเลี้ยงเอา
อืม
ประโยชน์อ่าส่วนอื่นก่อนแล้วก็
แม่น นั่นล่ะ คือแบบว่า
เลี้ยงเพื่ออนุรักษ์
อนุรักษ์
ครับผม
แม่น และเริ่มแรกก็คืออนุรักษ์นั่นล่ะก่อนน่ะ
ครับผม
เพราะว่ามันความผูกพันมันเห็นแล้วมันก็
ครับผม
มันอยากเฝ้าอยากแหงนนั่นแหม
ครับถึงเวลาเฮาปล่อยเฮามันก็สมพอปล่อยเฮาก็จั่งปล่อย
แม่น
อันนั้นทีหลังเนาะแม่เนาะ
อันนั้นทีหลัง อันนั้นทีหลังแบบว่ายามเราบ่ไหวแล้วพู้นล่ะแต่ว่าตอนเราไหวอยู่น่ะ
ครับผมครับผม ครับผม
เราก็ดูแลมันไปก่อน
ครับผมวันนี้ถ้าพี่น้องเฮาอยากมาเยี่ยมมายามมาได้จั่งใดครับเนี่ย
มามาได้ ต้อนรับ ยินดีต้อนรับมาโลด
ฟาร์มเฮาอยู่ไสครับ
อยู่ไอ้บ้านม่วงนี่ค่ะ
บ้านม่วง
บ้านม่วงซอยเรือนผู้ใหญ่บ้านเก่า เรือนผู้ใหญ่เตี้ย
ครับผม
ค่ะ
บ้านม่วงหมู่ที่สิบห้า
หมู่สิบห้า
ตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองขอนแก่นเด้อพี่น้องบ้านเดียวกันกับผมครับ <laughs> หมู่เดียวกันพร้อมนะครับพี่น้อง
เออ
พี่น้องอยากมาเยี่ยมมายามอยากมาเบิ่งควายงาม
มาโลดมายามมาอืม
อยากมาศึกษาเรื่องการเลี้ยงควายเรื่องการให้อาหารก็มาได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาทิ้งเบอร์โทรไว้บ่
เอา ได้ก็ได้ เอา
เอาทิ้งไว้ในก็ดีครับผม
จ้า อ่า ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
แปดสองสี่
แปดสองสี่
เก้าหนึ่งหกสอง
เก้าหนึ่งหกสองแม่คำหล้าเด้อพี่น้องเด้อ อยากมาเรียนมายามมาเยี่ยมก็มาได้ครับพี่น้องเอาฝากไว้ส่ำนี้เนาะแม่เนาะสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ